วันนี้ จะมาสอนทำแป้งบัวลอยสามเกลอนะคะ วันนี้คุณย่าจะทำบัวลอย ให้เด็กๆทานที่บ้านนะคะ วันเสาร์นะคะ ทุกคน นี่นะคะย่าก็ เอาฟักทองไปนึ่งผสมกับแป้งข้าวเหนียว หรือจะ บนแป้งมันไปนิดนึงก็ได้นะคะ ทุกๆคน เพื่อว่ามันจะได้เหนียวนุ่มนะคะ อันนี้พอเสร็จแล้ว เราก็พักแป้งเอาไว้ พักแป้งเอาไว้เดี๋ยวเราค่อยมา ปั้นเป็นลูกที่เราต้องการนะคะ แบบนี้ค่ะนี่ค่ะ นี้นะคะ อันนี้ก็แป้งได้ที่นะคะ มีสองแบบเลยนะคะ ทุกคนอันนี้ จะทำบัวลอย จะผสมแป้งทำบัวลอย ใบเตยนะคะ จะทำบัวลอยใบเตย นะคะ ทุกคน น้ำใบเตยปั่นเสร็จแล้วค่ะ ปั่นเสร็จแล้วแล้วก็มาผสมลงแป้งนะคะ ค่อยๆผสมแล้วค่อยๆนวดนะคะ ค่อยๆนวดลงไป อย่าเพิ่งใส่ทีเดียวนะคะ อย่าเพิ่งใส่ทีเดียว แล้วก็ค่อยๆนวดลงไปนะคะ ค่อยๆนวดลงไป แบบนี้นะคะ ค่อยๆนวดนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ก็ค่อยๆนวด ค่อยๆนวดจ้า เดี๋ยวมันก็จะ เนียนเข้ากัน พอไม่ติดมือก็คือใช้ได้นะคะ ทุกคน ถ้ามันไม่ติดมือคือใช้ได้แล้ว เนี่ยคุณยาก็ นี่นะคะ มีน้ำอุ่นด้วย ผสมน้ำอุ่นลงไปหน่อยนึงนะคะ เพื่อให้แป้งไม่แข็งแป้งจะได้นุ่มๆค่ะ นี่นะคะทุกคน ค่อยๆนวด ค่อยๆนวดไปนะคะ เดี๋ยวก็ได้ ลองทำทานที่บ้านนะคะ ลองทำทานที่บ้านดูนะคะ ทุกคน ใส่ถุงมือไม่ถนัดแต่ก็ต้องใส่นะคะ เพื่อความไม่น่าเกลียด ติดมือคุณย่าก็ล้างอยู่นะคะ ล้างอยู่ค่ะ นี่ค่ะกำลังจะได้นะคะ เนี่ยแป้งกำลังจะได้แล้ว นี่นะคะ ใบเตยหอมๆใบเตยหอมๆนะคะทุกคน กำลังจะได้นะคะเนี่ย กำลังได้แล้วค่ะได้นะคะทุกคน หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สามเกลอ สามอย่างวันนี้กินทั้งหมู่บ้านนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีนะคะ